เป้าหมายรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเราอยากแก้ไขทั้งฉบับแต่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับเพราะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรัฐเกี่ยวกับอำนาจขององค์สถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเราเชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ประทรงเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความแตกต่างและก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งเนี่ยเราถึงว่าเรื่องนี้ไม่ควรไปแตะผมคิดว่าถ้าไม่แตะเรื่องนี้ทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดีวันนี้พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย เราสามารถมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้ได้ด้วยการแยกสลายความขัดแย้งเดิมที่เป็นการขัดแย้งสีเสื้อเราไม่อยากเห็นความขัดแย้งใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความขัดแย้งเนี่ยมันให้บทเรียนที่เจ็บปวดกับเราว่าเราอยู่ในความขัดแย้งแล้วเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วเราก็สูญเสียโอกาสในการที่จะทำให้ประเทศพัฒนาไปเป็นเวลาสิบกว่าปี